มื้อนี้มาเบิ่งมาขายรถจี๊ปให้เขาเจ้าครับ เขาเจ้าว่า30กว่านี่ มันพอได้บ่นี่ครับ เป็นอันรถจี๊ปของอิหยังวะ เป็นของแสงกึ่งครับ สภาพตามสภาพ ยางนี่ใหม่เด้ครับ ยางหลังใหม่คู่หนึ่ง อิหยังวะ ของโอตานิใหม่ เคียงนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นหัวแต่ฟิตมา คีบอ้อยได้ประมาณจัก500กว่าตันนี่แหละครับ เคียง เปลี่ยนปลอก เปลี่ยนแหวน แต่ว่ามีซึมอยู่ กระปุกพวงมาลัย อ่างเครื่องนี่ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วเด้ครับ อ่างเครื่องมาใหม่ อันนี้มันหัวซึมออกกันพาวเวอร์ เดี๋ยวเขาเจ้าว่าเพิ่นสิเปลี่ยนใหม่ อันนี้เกียร์บ่หลุด เพราะว่าเขาเจ้าเปลี่ยนเฟียง เปลี่ยนใหม่ เกียร์ถอย เฟียงเกียร์ถอย เกียร์ถอย แล้วก็เฟียงเกียร์นี่เฮ็ดเกียร์ถอย เกียร์สอง เกียร์สองเปลี่ยนใหม่ยกทั้งรุ่นเลยครับ แล้วก็อิหยังอะ เหล็กอันแท่งติดต่อออกจากเพลา PTO บ่ บ่แม่น หรือแม่นอิหยังอะที่ออกมา น้ำปั่นอิหยังอะ จำบ่ได้ เขาเจ้าก็เปลี่ยนคือกันครับ เปลี่ยนใส่ของนอกของแท้ ไปเอามาจากสงวนพงษ์เลยครับ คันนี้ อะไหล่ แผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่ แผ่นคลัตช์ก็เปลี่ยนใหม่ ไฟวีนเกียร์แล้ว หัวแต่เฮ็ดมาเด้นี่ครับ แล้วก็อิหยังอีกน้อ ปลอกเฟียงตัวที่อยู่อั่นท้ายไฟวีนนะครับ แม่นบ่ มีบ่ น่าสิแม่นอยู่ดอก ตัวสวมอะ มันอะไหล่มันอยู่หั่น เพิ่นว่าเพิ่นก็เปลี่ยนออกแล้วครับ ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่ ไดชาร์จใหม่ แล้วก็อันนี้มีดามนะครับ บูมนี่ บูมมีดาม สายนี่ ซีลกระบอกนี่ เพิ่นว่าเพิ่นก็สิเปลี่ยนอยู่ครับ กระบอกสามอัน ปั๊มนี่นี่เพิ่นเปลี่ยนแล้วครับ ปั๊มนี่เปลี่ยนใหม่ หัวแต่คีบได้เท่าใดนี่แหละครับ แล้วมันคีบได้พอ 3,000 ตันไปนี่ครับ ปั๊มคีบตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ ขาหน้านี่ก็ใหม่เด้นะครับ ใหม่สาม ใหม่เท่าใดนี่ อันนี้ฮอยเขาเจ้าตัดต่ออันเก่า เขาเจ้าถิ่มไว้อยู่อั่นหลังคอกหมูพู้นครับ สภาพ โอ้ยเอาเป็นล่างออกเปลี่ยนเก็บหัวซึมนี่ก็จบแล้วครับเนี่ยครับนี่ครับ เพราะว่ารถเขาเจ้าคนมีเงินแหน่จักหน่อยเขาเจ้าซื้อมาแล้วเพิ่นบ่ค่อยได้ใช้ แล้วก็เพิ่นเปลี่ยนอะไรอีกว่าหม้อแบตใหม่ครับหม้อแบต บ่แม่น เพิ่นว่าลูกละ เกือบ5,000นะครับ หัวแต่เห็นนั่นลูกเกือบ5,000แล้วก็ อันนี้ control นี่บ่ปานใดบ่ซึม แล้วก็ยางใหม่ เขาเจ้าว่า30กว่านะครับแต่ว่าเท่าใดนี่ก็มาเว้ากันกับเขาเจ้าเอา เป็นฟอร์ด อิหยังนี่มันฟอร์ดอิหยังนี่ครับ เป็นฟอร์ดที่5 6,600เล่มทะเบียนนะครับ เล่มทะเบียน เป็นเล่มทะเบียนครับ6,600บ่รู้จักแท้บ่แท้เขาเบิ่งหม้องใดบุ กองเทิงกองล่าง ฝาโลฝาไห้จักเขาเบิ่งอิหยังจั่งใดผมก็บ่รู้คือกัน นี่ครับ อันนี้กระปุกพวงมาลัย เดี๋ยวเขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าสิเปลี่ยนอยู่ แล้วก็ มันมีแต่ เก็บแตะรั่วซึมนี่ก็น่าสิจบนะคันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าเอายางมาใส่ใหม่เขาเจ้าถอดไปใส่ยางรถ10ล้อมันระเบิด อันนี้ก็ เบิ่งครับสภาพ ไดสตาร์ทใหม่บ่วะ บ่รู้คือกัน ไดสตาร์ทก็ใหม่ครับ นี่ ยกใหม่ครับ ขาหน้าใหม่ ตะบินอะไหล่ว่าแม่น เขาเจ้าว่าอะไหล่นี่ เกือบ30,000ไหมครับ อะไหล่ช่วงเพิ่นเฮ็ดเครื่องเฮ็ดเกียร์นี่เพิ่นว่าเกือบ30,000ไหม ของเบิ่งเขาเจ้าใช้ของอะไหล่ครับ นิวฮอลแลนด์ครับ เบิ่งของเขาเจ้าก็ได้ครับเบิ่งรถเขาเจ้าอันนี้ เพิ่นใช้แต่ นั่นตั่วครับใช้ของมันเป็นศูนย์เขาเจ้าอยู่ ศูนย์ฟอร์ดอันนี้ก็นิวฮอลแลนด์ เห็นบ่ครับ บุญ เพราะว่าเขาเจ้าหัวแต่เฮ็ดเครื่องมาเขาเจ้าไปเอาอะไหล่อยู่อั่นศูนย์ สตาร์ทติดบ่นี่ เครื่องบ่เกียน เข้าจอดครับสภาพ เอ้า ยาง โอ้ไปเลย ปั๊มน้ำเขาเจ้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ ปั๊มน้ำเปลี่ยนใหม่ เห็นบ่ครับ โอ้ มีเล่มทะเบียนด้วยครับนี่คันนี้6,600เบิ่งเขาเจ้าใช้เพราะว่าเขาเจ้าว่า เพิ่นบ่ได้ใช้6,600ยางใหม่พร้อม โอ้เอาไปเช็คสภาพนี่มีเงินจัก2-3หมื่นนี่โอ้ยบ่ถึง30,000ดอก20,000นี่ก็ แจ๋วแล้วไปเก็บสีนี่ก็ ฮ้วย ผมก็เบิ่งเก่านอกรถใหม่เขาก็มาบิ้วขายคือกันล่ะครับคันละ6-7แสนนี่เขาก็เอาหมู่นี้ล่ะครับไปบิ้วเฮ็ด เขาเอามาแต่นอกเขามาเฮ็ดอะไหล่มันหาได้ง่ายไปเตะเอาอยู่ไสก็ได้ครับอะไหล่นี่ เอาส่ำนั้นนะครับ